สวัสดีค่ะทุกคนนะคะสวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับน้องแอดมินใหม่พี่แจ็คนะคะก็คือชื่อน้องไม้นะคะน้องไม้หรือไม้
ครับสวัสดีครับ ไม้ครับผมเป็น
น้องไม้เป็นคนจังหวัดอะไรครับ
ราชบุรีครับ
จบที่
ม
มานี่เลยลูกมาแกะนี่
มหามเกษตรกำแพงแสนครับผม
ม.เกษตรกำแพงแสนอ่ะอันนี้ จบด้านไหนครับ
การโรงแรมและท่องเที่ยวครับ
การโรงแรมและท่องเที่ยว มาพี่หมูเอาน้ำมาใส่แล้วหัวมันอะ
แกะแหวะ
แกะเอาหนึ่งอะมาทางนี้แกะเข้ามาข้างในเอามือเขายื่นเข้ามามันจะรั่วเอาน้ำมา
ร้อนนะ
ใส่มาใส่มา
เดี๋ยวเราทำนะลูก
อย่าเอาก้างใส่ให้พี่นะ
ครับผม
พี่ฟาดก่อนเลยค่ะ อร่อยจนต้องซ้ำอ่ะพี่หมูกดมาไม่ต้องแคร์ร้อนไม่ร้อน
ร้อน
อร่อย
มีกลางของมัน
พี่หมูมีหน้าที่กดน้องไม่ร้อน
อร่อยจนต้องซ้ำนะครับ
อร่อยจนต้องซ้ำแล้ว อ่ะพอละ
พอก่อนเนาะโอเคนิดนึงโอเค
ว้าว
อ่ะมานี้อยู่กับไม้นะคะน้องไม้แล้วก็ ไม้มีแฟนมีเมียหรือยังคะ
ยังครับผม
อายุเท่าไหร่คะ
24ครับ
อ๋อยังอย่าเพิ่งคิดนะคะเอานี่เอามือเข้ามาตรงนี้นะคะ นี่นะคะ
ที่เด็ดเลย
แล้วน้องกินข้าวยังล่ะลูกไอ้ตัวเล็กนั่นน่ะ ที่น้อง
อ๋อกินแล้วครับ
ทิมกินแล้วยัง
กินแล้วครับ
แล้วก็แล้วเมื่อกี้ไปซื้อกับข้าวมาได้ซื้อมาเผื่อพี่เขาไหม เอาเป็นว่าวันนี้พี่แจ็คขอวานใครก็ได้ไปซื้อไข่มาสัก2 แผง3 แผง
ได้ครับเดี๋ยวไปซื้อให้ครับ
แล้วก็พี่แจ็คก็จะซื้อน้ำมันพืชเอาไว้สำหรับเด็ก
อืม
นะคะในการทำไข่ดาวให้เขา
ครับ
เวลาเด็กคนไหนหิวข้าวปุ๊บทำไข่ดาวยัดใส่ปากไปเลย
อืมได้เลย
นะคะแล้วก็
กว่าจะเดินหาข้าวเสร็จนะครับเกือบ
เอาแกะสิ
เดินวนห้างประมาณ2-3รอบ
น้องไม้มี FC นะครับมาถึงก็มี FC น้องไม้เลยนะครับ
ดูนะครับดูนะหนุ่มราชบุรี หนุ่มราชบุรีนี่ราชบุรีนี่พี่แจ็คชอบมากเลยนะคือราชบุรีก็คือมีสถานที่ท่องเที่ยวอยู่นะคะก็สวยงามอยู่พอสมควร เนาะแล้วก็เพื่อนๆคนไหนนะคะ เดี๋ยวมา FC ฮีแตดอะไร ดอก
สี่แต่
กูหิวข้าว อันนี้พี่จะทำให้ไม้กินเพราะไม้เมื่อวานมันมามันไม่กิน
ได้เลยครับ
พี่จะทำหม้อใหญ่มากเมื่อวานอ่ะวันนี้อร่อยจนต้องซ้ำ
ใช่ครับเมื่อวานอร่อยมากนะครับ
บีบหมดเลยไหมครับผม
อ่ะ บีบหมดเลยลูกอันนี้ของพี่แจ็คเผ็ดมากที่ซื้อนะ เผ็ดมากหรือเผ็ดน้อยครับพี่หมูเนี่ยคะ
อันนี้มันน้ำย้อยครับมันไม่ใช่น้ำพริกกากหมู
น้ำย้อยพี่ขอน้ำย้อยก่อนก็ได้อ่ะเอามานี่ก่อน
น้ำย้อยนะ อ่า
มันหมูกระจกนะคะหมูกระจก ขอกรรไกรตัดเร็วๆลูก อ่ะทุกคนดูนะคะ นะคะ
ของขาดไม่ได้ ผงชูรสอ่ะน้ำปลาร้า
พี่แจ็คขอซื้อหมูกระน้ำพริกเผ็ดมาก1 อันค่ะ
ได้ค่ะเดี๋ยวหยิบให้อ่ะ
ค่ะ เอาน้ำปลานะคะปรุงแล้วนะปรุงแล้วนะ
นี่นะครับมาดูพี่แจ็คปรุงมานะครับ
บีบน้ำมันบีบมะนาวตามนี่แบบมันแพงมาก
เอาห่อใหญ่หรือเอากระปุกดี
เอาห่อใหญ่นี่แหละเอาห่อเผ็ดมากนะ
นะ ครับผม
อ่ะ ตามนี้นะพี่หมูนะพี่หมูก็เก็บไปเลย
ครับ ครับ
เอาเผ็ดมากอีกเหรอครับ
อ่ะติดมากเลย
เอาเผ็ดมาเอ้ยนี่กินด้วยเหรอ อยากกินเหรอ
แยกไว้ก่อนนะ
เอาแยกก่อน
เพราะเรายังไม่ได้ใส่พริกป่นใช่ไหม
โอ้ตายแล้ว
เพราะเรายังไม่ได้ใส่พริกป่นไม่เป็นไร
กูลืมเด็ก ฉันลืมเด็กไปเลยอ่ะ
เพราะพริกป่นอยู่นี่ยังไม่ได้ใส่พริกป่นไม่เป็นไร ก็เด็กก็กิน
พี่หมูเอาน้ำมาใส่นิดนึงมันเค็มไปนิดหน่อยเอาน้ำมาใส่นิดนึงอ่ะ
ได้
โอ
ข้าวเหนียว้ยังอยู่ที่นี่อ่ะเมื่อกี้
กูลืมเด็ก
เริ่มเด็ก
พี่หมูเดินอ้อมมา
พี่อามาว่าเห็นแล้วเผ็ดแทนเลยค่ะเมื่อวานน้องร้องเผ็ดมากอะไรแบบนี้
ไม่วันนี้ไม่เผ็ดหรอกอันนิดนึงอ่ะให้มันแห้งเดี๋ยวมันจะดูดน้ำโอเคพี่
ใช่ใช่มันจะดีขึ้น
โอเคจ้ะ
โอเคเนาะ
โอเค
โอเค
นี่ เอาช้อนมาเตรียมช้อนเอามือไปล้างมะนาวหมดแล้วยังลูก
ได้ครับ หมดแล้วครับ
กลิ่นจี๊ดจ๊าดมากครับ
มะนาวหมดแล้วแหละแต่ว่ามันมีอันนี้
กลิ่นมาถึงนี่เลย
ของพี่ดุลลูกใช้ก่อนไหม
เอามา
กลิ่นจี๊ดจ๊าด
ใช้ก่อนเนาะ
เอามา
เกิน
ไม่เลยพี่
เอามาเลย
นี่นะครับ
ดูจากสภาพน่าจะเผ็ดหน่อย
แล้วช้อน น้องมิกกี้น้องพิมมี่
อย่างนัว
support พี่แจ็ค
บอล
ครับ
พิมมี่เอาช้อนอะไรมาที่ให้พี่
จอมันมืดอ่ะ ปรับแสงมาจอมืด
ครับ
เลื่อนเดี๋ยวพี่ถือให้
ค่ะ ไอคนไม่มีหมอยมาก่อนเอาเด็กน้อยอ่ะ กินกูกินตามฐานะกูเลย
ตามฐานะอ่ะ
กินตามฐานะกูเลย เอามา
มีน้ำมะนาวเหลือนี่เลย
เอาน้องบีบมะนาวเอานี่อ่ะ
โอ้
ทันไหม
ทัน
โอ้ย
โอ้ยโอ้ย ไอเด็กโอ้ยแล้วบีบเยอะๆลูกบีบแบบ
ผมพิมพ์แคปชั่นให้มึงครับแบตหมดนะครับโอเค
ไม่มันพริกหมูก็จบ
ครับ
อ่ะ
เอาเป็น
เอาอีเด็กไปเอาจานมา อีเด็กนรก
เด็ก ไปจ้าคนละใบไปนู่นเลย
อีเด็ก
รอเลยไปยืนรอเลย
จาน
นี่ครับ
ใครจานมัน
จ้า
เอามานิดเดียวเดี๋ยวนะเอามาอีกนิดนึงอ่ะมาเต็ม เอามา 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 เอามาเด็กเอามา
สวัสดีคนดูที่เข้ามาอีกรอบหนึ่งครับเมื่อกี้
เอาวางนี่ลูกเอาวางนี่ก่อน
ยวดยวดนะ
เกิดข้อผิดพลาด
เอาเด็กก่อน
จ๊ะ
ทางเทคนิคนิดหน่อยนะครับ
เอาเด็กก่อนมานี่เอามานี่เอาถ้วยขึ้นมา แหมมึงจะกลัวเลยล่ะพี่ก็บอกอ่ะ
ยวดยวด
กินไม่หมดโดนตบ
เผ็ดแน่นอนครับ
เอาไม่เผ็ด ไม่เผ็ด
อู้ของ
ไปเอาจานมา
ยำได้ขนาดนี้ก็เก่งเก่งมากเลยเนี่ย
กินก่อนมานี่มากินในกล้องก่อน
ของก็เหลือไม่เยอะแต่ว่ายำได้ขนาดนี้
ไปเอาจานมาลูกไปเอาจานมาหนูอ่ะ
ได้ครับ
อร่อยอร่อย
มา
อันนี้
พี่หมูเดินอ้อมมานี่
จ้าจ้าจ้า
ไอ้หนุ่มน้อยเดินได้ไหมเนี่ยนี่ไอ้เด็กพอแล้วนะพี่ใส่พริกแล้วนะ
ได้เลย มาของก็โตใส่พริกเนี่ย
ผงชูรสไม่ต้องห่วงนะครับพี่แจ็คใส่
ผงชูรสยังไม่ทันได้ใส่เลย
เดี๋ยวพี่แจ็คใส่แน่นอนครับ
นี่ค่ะนี่ค่ะเตรียมให้แล้ว เตรียมให้แล้ว
อร่อยไหม
อร่อยครับ
เดี๋ยวดูนะครับ
เพราะมันรู้ว่าขาด
เอาอร่อยก็มาเอาอีกไม่พอมานี่
ขอโทษคนดูทุกคนนะครับเมื่อ
พอแล้ว
เอาไหมเอาอีกไหม
กี้ผิดพลาดเทคนิคนิดหน่อยนะครับ
เอาไหม
ดูนะ ทำหน้าลง
เอา มาดู
นี่ดูนี่ ใส่แบบ
เด็กๆไปนั่งบนที่เลยลูกจะได้ไม่ชนกันโอเคไหม
อ่ะพี่หมู
ชุดเดียวก็เผ็ดแล้วครับ
ช่วยน้องอ่ะ
อ่ะพี่กน
ไอ้น้องหยิบอันนั้นมานะพริกนี่มา
ใส่แบบพ่อครัวซอเบนะครับ
เอามา
สวัสดีคนดูที่เข้ามานะครับผมคนดูเข้ามาเร็วมากนะครับผมขอบคุณนะครับที่กลับมาดูเรานะครับตอนนี้200กว่าคนแล้วนะครับ
พอเลย
พริกป่นอย่างนี้นะคะ
อ่ะพี่ป่นมาเร็วลูกพี่หนุ่มน้อยพี่ป่นเดินมาให้พี่
อ่ะอี
ให้เด็กคนนี้น่ารักว่ะทำไมเนี่ย หยิบให้พี่
มันยังใหม่ๆอยู่ไง
พอลูกพอ
มันยังใหม่ๆอยู่ไงน่ารักอยู่
เอาไหมอ่ะเอาถ้วยมาอ่ะเธอเอาถ้วยเอาช้อนมาช้อนนู่นช้อน
ใส่เป็นน้ำตาลเลย
อยู่นี่ลูกดูมือพี่นี่
นี่สีชมพูนี่
สีชมพู อ่ะไอ้แบงค์มาไอ้แบงค์มาเลย
คุณจอย จุฑารัตน์บอกว่าแชร์แล้วนะครับขอบคุณมากนะครับ
ไอ้แบงค์มาเลยแบงค์อ่ะบอลมาเลย
มาเริ่มแรกอะครับจะบอกว่าเด็กคนนี้ดีเลยครับ
มาเร็วๆ
อันนี้ครับ
สักพักไปสักพักมาก็
ของผมไม่เยอะนะ
อ่ะชิมก่อนชิมก่อนแล้วพูดชิมแล้วพูดชิมแล้วพูด
ไม่เหลือ
ของผมกับบอลไม่เยอะนะครับทานข้าวมาแล้วเมื่อเช้า
อ่ะ
นี่ครับนี่ของบอลครับ
<laughs> อันนั้นของพี่นะเฮ้ยผมเยอะไปพี่แจ็ค
ยอด
เอาอีก
ถามจริง
พี่แจ็คบอลเอาครึ่งเดียวพี่บอลมันทานมาแล้วพี่
เห็นด้วยใจ
โอ้เยอะเกิน
อ่ะ
เอา
เอาไปอ่ะ
เดี๋ยวกินไม่หมดนะเสียดายของ
เอา ไว้ก่อนเอาไว้ก่อน
อย่า มึงดูถูกน้ำใจกู
ไม่ได้ดูถูก
โอ้ยถ้าน้ำใจพี่แจ็คน่าหมดอันนี้กระมังน่าไม่พอครับพี่น้ำใจพี่เยอะเลย
เอาเยหมู
เห็นแล้วหิวเลยค่ะคุณนวลศรีนะครับ
พี่
ซื้อน้ำพริกหมูกระจกละแล้วที่ตลาดเราไปทำลองทำได้นะครับเวลา
เป็นถุงใหญ่เดี๋ยวพี่หมูมาให้ดู
มาแล้วอ่ะ
โดนน้ำยำแล้วมันไม่นิ่มนะครับอันนี้ยังกรอบอยู่
ครับ
ไปนั่งนู่น
นะครับ
ชิมก่อนชิมอันนี้ไอ้เต้มากินหมูกระจกป่ะ
นี่
เต้
ว้า
คืนไส้
แพ้ท้องอยู่
แยกกันนะจ๊ะแยกกันหนูหนุ่มน้อยไหมเข้าไปข้างใน
เผ็ดสิ
คุณจอจุฑารัตน์บอกแชร์แล้วค่ะขอบคุณมากนะครับเปิดยังไงเปิดการมองเห็นของเพจเราให้คนเยอะๆหน่อยนะครับ ตอนนี้คนดู400กว่าคนแล้วนะครับพี่แจ็ค
เอามาตรงๆพี่นี่ แบงค์เอามาตรงๆนี่
กินอะไรมันจะอ้วกจัง
พี่เต้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
หนูใครเก็บน้ำปลาไปหน่อยพี่หมู
จ้ามา เอาเต้มาหาพี่แจ็คหน่อย
เต้มา
เร็วอันนี้ให้น้องเต้
เพิ่งทำให้เต้ให้เต้
ไม่กิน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 
ไอเต้มันกินไม่ได้ไม่กินปลาร้า
โอเคโอเคไม่ได้ไม่ได้โอเคโอเค
ไม่ทานปลาร้าค่ะดูหน้าด้วย
อ๋อจริงว่า ใช่
หน้าเลย
ดูหน้าด้วยไม่กินปลาร้าหน้ากินดู
อ่าหัวมานี่หัวมาเร็วๆอันนี้พี่แจ็คขอเปลี่ยน
ว่าไม่ได้เลยนะเพราะว่า
เอาอันเดียวอันแค่แบบ
สูตรนะคะ อันนี้เปลี่ยนสูตร
เอาสูตรที่คนชาวบ้านเขากินกัน
อันนี้ชาวบ้านอันนี้พระราชวัง
สูตรที่เผ็ดเหมือนเดิมอ่ะ
ไม่อันนี้พระราชวัง
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ไม่ได้อย่าทำร้ายน้ำใจพี่
พอแล้วพอแล้วมันเยอะ พี่แจ๊คมันเยอะไปกินข้าวแล้ว
อย่าทำร้ายน้ำใจพี่พี่รักเธอมาก
เนี่ย
แม่ เสียดายจังอ้วนอีกอ้วนอีกแล้ว
ขอบคุณมากเลยนะคะรักมากเลยอะ
อ้วนอีกแล้ว
แบงค์หุบปาก
เอาวันนี้ใส่น้ำพริกน้ำย้อยเข้าไปด้วย
ไปยัง
เก้าอี้อ่ะพี่ต้องการ
ไปเลยป่ะ
ถามว่าพี่แจ็คกินหมดไหมเหรอครับก็คราวที่แล้วพี่แจ็คก็หมดอยู่ครับ
ถ่ายรูปแล้วกลับมา
ต้องนั่งบัลลังก์
ไม่เหลือครับพี่แจ็คโมโหหิวนะครับวันนี้
ตักมาอีกนะเอาถ้วยมาอีกมา
ตั้งตัว
อันน้องไม้มันน้อยไปไม้มาตักอีก
เดินเป็นผู้ชายตัวใหญ่กว่านี้นะ
คุณจิรพรบอกว่าอร่อยจ้าน่าจะอร่อยจังเลยค่ะอันนี้ที่ทำเป็นยำขนมจีนใส่ปลาทูแล้วก็
บ้านราชบุรีเดียวกับเธอเลย มานี่ไม้มานี่
ใครบ้าน ใครบ้านราชบุรี
คนราชบุรีรอบตัวเต็มไปหมดเลยอ่ะ
มานี่
มันโป่งครับ
พี่เต้เคยเปิดแอปเจอเปล่า
บ้านโป่งอยู่ที่ไหนอะคะ
อีนี่กับมันโป่ง
มันโป่งอยู่ราชบุรี
มันอยู่ตรงไหนบ้านโป่งอะ
ตอแหลอีเนี่ยมานี่
บ้านโป่งอยู่ราชบุรีไงน้องเดี๋ยว
โอ้เยอะ เอาหมดนะ
ครับ
พี่เต้
คุณ
หมดครับ
เคยเจอ
พี่บัตรประชาชนอยู่กรุงเทพ
ตอแหล มึงเนอขนาดนี้
หนูไม่มีเสียงเนอ
ลาดลี
อร่อยไหมลูกอร่อยไหมครับ
เรียนที่ไหนเนี่ย
เฮ้ยกินในชามเลยเหรอกินในกะละมังเลยเหรอ
ผม มอเกษตรครับผม
ไม่ใช่หมายถึง
ตาย
เอาถ้วยมา
รัตนะครับผม
เอาถ้วยมาแบ่ง
พี่ พี่เรียนในบ้านโป่งเหรอครับ
สารสิทธิ์
อ๋อครับ
เฮ้ยวันนี้อร่อยว่ะบอลไอ้แบงค์ชิมก่อน
ครับได้ครับ
ก่อนที่พูดอะไร เอาช้อนให้พี่แบงค์หน่อยแบงค์หนูเมื่อกี้
นี่ครับพี่ นะปุ๊บ ขึ้นไส้มากเลยอะกินอะไรก็ไม่รู้
เลือกกระมังข้างหลังไหมกระมังข้างหลัง
นี่นะครับเดี๋ยวชิมให้พี่แจ็คดูก่อนนะครับ
ตัวละเผ็ด
มันรสชาติมันต่างจากเมื่อวานเพราะอะไรรู้ไหม
มันมีข้าวมันมีนี่ไง
มันมีน้ำย้อย
ใช่มัน
โอ้ยนี่ขายน้ำพริกหมูกระจกด้วยเหรอ
ใช่อร่อยจริงเต้
เผ็ดมากเผ็ดน้อยเผ็ดกลาง อันนี้อร่อยกว่าเมื่อวาน
วันนี้ไม่ค่อยเผ็ดนะพี่ กินได้
ก็เด็กไง
อร่อย
ก็คือเอาไว้ตรงนี้แหละ
โอเคได้ อันนี้อร่อยยิ่งกินไก่เนี่ย
เดี๋ยวมาต่อพี่อ่านคอมเมนต์
อร่อยไหมเอาไปกินข้างในเลยนะอ๋ออ่านคอมเมนต์ได้
อ่านคอมเมนต์ให้หน่อยครับ
ป้าแอบนี่คืออะไรคะชื่อใครอะคะ
น้ำพริกหมูกระจก มีกระปุกเล็กด้วยนะ ฟังนะเพื่อนๆนะคะมันมีกระปุกเล็กกระปุกกลางแล้วมีรสต้มยำมีเผ็ดมากเผ็ดน้อยเผ็ดกลางแล้วก็รสต้มยำ
ไข่กระปุก
แล้วก็มันมีถุงใหญ่ด้วยนะคะ280 บาทครึ่งกิโล แค่นี้ ไม่อยากพูดเยอะเจ็บคอกระปุกละ80 บาท
หมูกระจกอะครับอร่อยแต่ไอเนี้ยครับอร่อยเหมือนกันแต่เผ็ดเกินไป เผ็ดหน่อย
ต้องกินเด็กๆต้องกินแบบ
แบบเผ็ดน้อย
เผ็ดน้อยเผ็ดน้อยเมื่อวานอร่อยเมื่อวานซื้อให้
อีเด็กกูยังไม่ทันได้ใส่อะไรเลย พริกกูยังไม่ทันได้ใส่เลย
คุณสาวรักษ์บอกเขียนและหิวด้วยเลยนะครับพี่แจ็คทุกมื้อเลย
เดี๋ยวจะหนีละเดี๋ยวมาใหม่
คนเราเห็นไหม
ตอนนี้ตกงานอยู่3 วัน
คุณมาลีอินทวาสบอกว่าพี่แจ็คสวัสดีค่ะ
อะไรนะคะ
ครับสวัสดีนะครับ น้ำพริกน้ำย้อยคืออะไรครับคุณ สุจินทรถามครับ
น้ำพริกน้ำย้อยแล้วก็พริกหมูกระจกเดี๋ยวจะเราลืมสั่งน้ำย้อยอ่ะ
น้ำย้อยมันคือส่วนผสมของอะไรครับพี่แจ็ค
กระเทียมพวกหอมกระเทียม
แต่อร่อยจริงนะจุด
พอแล้ว
ทำไมน้องแจ็คไม่ได้เอามาขาย
ไม่เดี๋ยว
ลืม
นี่นะครับ
ตัวนี้อร่อย
นี่น้ำพริกน้ำย้อยเป็นประมาณนี้นะครับ
จริง
เครื่องมันคือจะมีกระเทียมมีพริกตำแล้วก็เป็นน้ำพริกคั่ว
กินข้าวร้อนยังได้เลย
โอเค
เดี๋ยว
คุณสุจินทร์บอกว่าสั่งแล้วโอนแล้วนะครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับเดี๋ยวมีน้องๆแอดมินคอยตอบให้อยู่นะครับ เดี๋ยวรอบส่งเป็นวันนี้เลยนะครับผมไม่ต้องห่วงครับส่งเร็วแน่นอน พี่แจ๊คกินหน้าอร่อยมากค่ะคุณมารีอินทวานะครับ
เมื่อกี้มีข้าวเหนียวเหลือไหมลูก ขอไม่กับ
สวัสดีคนดูที่เข้ามาด้วยครับผมขึ้นเร็วมากนะครับวันนี้ก็600 700คนแล้ว ยังไงรบกวนกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับจะได้เพิ่มจำนวนการเข้าถึงของคนใน Facebook
เอาน้ำใส่แก้วให้พี่หน่อยลูก
คุณเฮงจังบอกว่าสวัสดีค่ะคุณแจ็คอร่อยไหมคะ
อร่อยมาก พี่จม
อร่อยครับ
เออเหลือเชื่อเนาะของมันก็ดูไม่เยอะแต่ว่าทำออกมาแล้วมันเยอะมากเลย
อร่อยนะ เนี่ยแค่อันเดียวนะ
อ๋อพี่คนที่มาซื้อที่ตลาดแล้วเมื่อกี้ที่ขึ้นมาชั้น4ครับซื้อไปบอกไปกินที่บ้านบอกโดนแย่งไปกินหมดแล้วนะครับที่บ้านแย่งไปกินหมดแล้วเมื่อกี้
ขอบคุณมากนะครับ
เมื่อกี้มาซื้อที่ร้านเราเลยนะครับ
พี่เลยนะเมื่อกี้ทักกันอยู่
พี่อะไรนะบอล
ชูจิตป่ะครับ ชื่อใน Facebook เป็นชื่อจริงเป็นชูชาตินะครับ มาซื้อใหม่นะครับพี่ถ้ายังไงมาซื้อใหม่ได้นะครับ
อร่อยมาก
ถึงร้านเลย
เดี๋ยวหมูกระจกเดี๋ยวจะมีอาทิตย์หน้าอีก2-3 วันจะมีน้ำย้อยมาสัญญา เลยว่าจะมีน้ำย้อยมาแน่นอน
เพราะว่าน้ำย้อยมันทำให้อร่อย
น้ำย้อยอีกถุงนึงหมดไปแล้ว น้ำย้อยอีกไหนวะ
ก็เมื่อกี้เห็นใช่ไหม
เก็บไว้ได้ยัง
เก็บไว้แล้ว
ถือไว้แล้ว
เอาให้ดูไหมล่ะ
น้ำย้อยต้องผสมกับหมูกระจก
ผมว่าเมื่อวานไม่ได้ใส่อันนี้มันเลย
คือเมื่อวานมันก็อร่อยไปแบบนึง
มันเลยเผ็ดโดด
ไม่สำหรับพี่หมูอ่ะพี่เข้าใจเพราะว่าพี่หมูกิน
อันนี้มันนัวกว่าเมื่อวานเยอะเลยนะ
อันนี้
อันนี้น้ำย้อย อันนี้หมูกระจก
มันได้ทั้งสองแบบนะ
ตอนนี้ของเรามีแต่หมูกระจกน้ำย้อยเนี่ย ก็อร่อยอีกแบบหนึ่งเดี๋ยวรอบหน้าจะมีน้ำย้อยใจเย็น เดี๋ยววันนี้โทรหากัน
น้ำย้อยนี่ตัวจี๊ดเลยนะตัวแบบ
พี่แจ็คทำขนมเจียมขนมจีนน่าอร่อยมากนะคะคุณมารีบอก
อร่อยจริงๆ
พี่แจ็คทำอร่อยเกือบทุกอย่างนะครับพี่แจ็ค น้ำหนักมือในการปรุงอาหารนี่โอเคทุก
อร่อยไหม
เกือบทุกเมนูนะครับ คุณแหม่มบอกว่าแชร์แล้วค่ะขอให้พี่แจ็คถูกหวยรับทรัพย์ปังๆนะคะเย็นนี้
เพื่อนๆใน YouTube อย่าลืมทำตามพี่นะคนไหนที่สนใจน้ำพริกน้ำย้อยก็มาที่เพจตลาดนัดหัวดอหรือเพจ Jax Phoenix นะคะเข้ามาทักได้เรามีขายเรามีส่ง ขอบคุณค่ะเพื่อนๆใน YouTube นะคะสวัสดีค่ะ